เฮ้ย ดูแลคุณแม่ดูแลคุณแม่ด้วย คุณแม่สู้เขาไว้ ไฮไลท์สีผมมาด้วย
ไปส่งลูกเรียนกันครับ
เอาละเอาละ ลึกลึกลึก
โอนเลย
เฮ้ย
แม่สมองเด็กแท้แรงโอน
เชื่อ
โอนเลยโอนแม่มันเป็นหน้าตาเตโอนเลยโอนระวัง โอนเลย ไม่ฟังโอนเล่นสว่างเล่นเด็กปลาได้
แค่ไหน
โอนเลย ไม่ฟังโอนเล่นสว่างเล่นเด็กปลาได้
พยายามเดินมาตรงกลางครับผม อย่าเพิ่งอาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ รำสวยทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
เอาเลยคุณแม่เขย่าพุงเลย แกถอยไปด้านหลังเลย
ไม่เอาไม่นะ อานาตาโนนินาเวสาแรก ไม่สามารถนามโมทาจะแก้ มานังโตโรนังโตเรเรอานาตา อานาตาอานาตา อานาตา อานาตาโต
อ่ะโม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 
โอนเลยโอนแม่สมองเด็กแท้แรงโอนจองพลัง โอนเลยโอนแม่มันเป็นหน้าตาเตโอนเลยโอนระวัง โอนเลย ไม่ฟังโอนเล่นทองเล่นเล่นปลาได้ โอนเลย ไม่ฟังโอนเล่นทองเล่นเล่นปลาได้ พี่น้องครับไปกันต่อนะครับ
เดี๋ยวนะครับไปต่อเลย มาสามชาติเพลง ให้เกล ขอบคุณได้หนึ่งร้อยบาทครับ มา
เฮ้ห้าสามชาติกลับมารู้ไหมคนไทยสามชาติของไทยคือห้าสามชาติถูกใจก็ตามสบายก็จะได้กว่ากันนะมีเท่าแล้วก็ใส่ไม่ตรงอย่างไม่ต้องกลัวมันอยากก็จะไม่ถูกใจเวลาถามมันก็บอกว่ามีพาเดินมาเดินมาอะไร
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเป็นยังไง โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจ โอ้ยโอ้ยจะทำอย่างนี้ฉันทำยังไง โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไง
จะไม่จะไม่ซ่อนนี่ยังจะมาขับขับสดนี่จะไม่ซื้อตังค์นี่จะฮิตสามชาติของสามคนเปิดแบบเลขทีสหายสายสายสายในกระทิเดี๋ยวเที่ยวถึงเดี๋ยวสภาพเราเอาเราไปกินจังหวะไอ้งานฟังฟังพบไปชีวิตจังไม่ได้คนไทยคนนี้ฟังดูสิก็ได้กันมีฟังเราใจ ก็ยังเป็นนายกทุกทีเอาเลยทุกทีผมก็มีแม่ผมก็รู้ เรียบร้อยดีเราเปิดใจปล่อยสามชาติมาใหม่ที
ยก
สู่ในใจเราอีบอดี้จะทำไมต้องแก่เราเอีย ลองมองดูลองสิสักหน่อยสักวันจะมองเราดิเราดิเรามองเรามันกันแบบไทยอ่ะ
เฮ้สามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติของไทยคือถ้าสามชาติถูกใจก็ตามสบายก็จะได้กว่ากันนะมีเท่าไรใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวมันแก่ก็จะไม่ถูกใจเวลาถามมันก็บอกว่ามีทางเดินเดินทางอะไร
โอ้ย
เฮ้ยหนุ่มๆจะแพ้คุณแม่เฮ้ย
โอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเป็นยังไง โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจ
อ่ะคิดถึงจังหวะหน่อย้
โอ ยโอ้ยจะทำอย่างนี้หรือจะยังไง
อย่างนี้คิดถึงจังหวะอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไง
อย่างนี้เรายังไง
ก็ไม่ดีจะไม่สนนั่นก็ไม่ดีนี่มันเป็นสับปะรดทำให้ยินสักวันเดี๋ยวนี้อารมณ์ยกสามชาติไปเดี๋ยวนี้อารมณ์เป็นกำลังนี้เป็นชีวิตแต่ไม่ต้องอารมณ์มันไม่ใช่ยาพิษแต่มันไกลชิดเราเรียกถูกคิดชัดชัดชามาในเราเปลี่ยนแฟนเราคนมาตรงนี้ที่ตอนทำเป็นตะวันนี้ปล่อยดวงตาดีลาตอนนี้สบายใจสบายใจสบายใจสบายโอ้ยเป็นสาวรุ่นมาเราบอกเราบังทันทีเราเรียนทียาทีมีต้องเดินลาสักยามยกเทียบ
โอ้ย
โอ้ยในมันพอตกลงไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มัน
โอ้ย
จนจังหวะสามชาติลอยมา ข้ามันไม่ว่าไอ้โดนกันตายไปให้แต่จะบาดสามชาติกันไปได้ กลับตอนไว้ฝ่ายที่พลังของวัดลวดลายภูมิใจของไทยที่เดินตามคนอื่นเขาก็หนักหลายปีเป็นเรื่องพื้นก็ยอมแต่ละปีทางความมีโยการขอสักที
สิสุดในใจบอดี้จะไม่ต้องแคร์
มาหาจังหวะก่อน
เรามองดูลองสิสักสักมันจะมองเราดิเราดิเรามองเรามันกันแบบไทย
กุญแจมอเตอร์ไซค์ให้ตกหายมารับนะครับ
เฮ้สามชาติกลับมารู้ไหมคนไทยสามชาติของไทยคือสามชาติถูกใจตามสบายก็จะได้กว่ากันนะ
ใส่เลยใส่เลยคนสวยมา
มีเท่าไรใส่ไม่ตรง ไม่ต้องกลัวมันจะไม่ถูกใจพลังธรรมมันก็บอกว่า
เลิก
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเป็นยังไง โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉัน
อย่างนี้ทำยังไง คิดคิดคิดถึงจังหวะ
โอ้ยโอ้ยเจอจังอย่างนี้แล้วฉันยังไง
คิดคิดคิดถึงจังหวะ
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเป็นยังไง
แป๊บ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  เฮ้ยวัยรุ่นเฮ้ย ขอบคุณท่านผู้ใหญ่สุภกิจด้วยนะ ผู้ใหญ่ไพฑูรย์ครับ กราบนมัสการหลวงพ่อ จากวัดสังกันด้วย หลวงพี่ หลวงพี่สำเนียงอยู่ไหม วัยรุ่นทำดี กราบนมัสการพระอาจารย์ชินด้วย มาดูกางเกงหน่อย ใครใส่กางเกงยีนมาดูหน่อยรูดซิปหรือยัง อ่ะพูดซิปหน่อยนะพี่น้องเฮ้ย เอ้ยข้างหลังไม่รู้ทำอะไรอยู่
แจ็คตัวมาแบนหุ่นปาดา
ข้างหน้าเลย
แบนหุ่นปาดาโกสิบโหดมาชอบก็จะนอนอายสังบอยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสังบอยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นอายเห็นไหม โอ้ ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้องไอ กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้องไอรุ่นแบบสบายรุ่นเปิดต่างๆมากกว่า ผมสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะผมสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้คนลุกลุกหล่อ เรื่องหัวสิเรื่องหัวสิ อ๋อ ละนะ โอ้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 เรื่องหัวสิเรื่องหัวสิ เรื่องหัวสิเรื่องหัวสิเรื่องหัวสิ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  อ๋อ ละนะเรื่อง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 หัวสิเรื่อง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 หัวสิเรื่องเรื่องเรื่องหัวสิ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  แกตัวมาแม่หุ่นปานดาราโก แกตัวมาแม่หุ่นปานดาราโกสิบหุ่นมาชอบคือขับแต่นอนนอน สักบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้ละสักบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นทางเห็นไหม โอ้ ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้อง กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้องไอรุ่นแบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมากกว่า ผมสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะผมสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณรูปหล่อ เรื่องหัวสิเรื่องหัวสิ โอ้
มาพี่น้องโคซิบมาพี่น้องเฮ้ย ท่านที่มีเสือบนด้านหน้าเลยครับ เอาเสือไว้ด้านหน้า
โอ้โอ้โอ้เหลือหกสิบเหลือหกสิบ
เอออย่าถือแล้วเมื่อยเฮ้ย
เหลือหกสิบเหลือหกสิบหัว
เออไว้ข้างหน้าแล้วเดินเดินเดินไปตรงกลางเลย
หัวสิบหัวสิบ
เมียไม่ได้มาไม่ต้องตกใจ
เหลือเหลือเหลือหัวสิบเหลือเหลือหัวสิบเหลือเหลือหัวสิบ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 เหลือเหลือหัวสิบเหลือเหลือหัวสิบเหลือเหลือหัวสิบหัวสิบ
ไอ้อ้วนอ้วน
หัวสิบหัวสิบหัวสิบ
โมโมตินให้ ไว้นู่นเลยไว้นู่นเลย
แต่พอที่มัน เรามันมา ยังมันเคยเรื่อง จากที่ จะตาม กับเดินเดินการโรสี สองไง เป็นไฟที่ตัวแต่เนี่ย ต้องอยู่เปียกต้องเปียก เรื่องเรียนนอนเล่นนอนตาเรื่องทางยก ที่ทางต้องหอสา รักทางเอายก ต้องกับตาคอยมาเล่นพอ อันนี้เรื่องเป็น สั่ง อย่าเซ็นเป็นลมเป็นทางเดียบนมันตาเปียกโดนแดดเดียระวังหอยเดียต้องใส่ต้องรอ ที่บอนเรื่องนุ่มสาวชอบดงตาคอยโตโมที่ลารักกันน้องสอง ความสองต้องรอต้องเสีย
รถไทยพอพึ่งพอพานเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ชลบุรีขอความกรุณาขยับรถด้วย
อย่างมันทา
เจ็ดหนึ่งหกศูนย์ครับ
อย่างนา
เร็วๆรีบขยับรถไม่ฉะนั้นหลวงพี่จะไปแบกออกนะมาแล้ว
เริ่มมันจากที่ได้
หลวงพี่นั่งตรงนั้นเยอะด้วยหลายองค์ หนึ่งสองสามใบบูนปรำเนี่ยเอา
กับเดินเดินจากโรซี
หลวงพี่จัดการเลย
ต้องใส่ ช่องใจ ความตั้งใจที่รวมแต่เรียนเรียนต้องเอาเรียนต้องเรียน เรื่องเรียนนอนไม่เล่นนอนตา ผม
เหนื่อยหรือยัง